ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งหมดแล้ว กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery อีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็กลับมาในเรื่องบ้านของผองเพื่อนในจินตนาการอีกครั้งกับตัวละครที่มีชื่อว่าแม็กเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวของแม็กเนี่ยจะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับตัวละครบ้านฟรอสเตอร์กันไปแล้ว เช่นบลูก้อนสีฟ้าเจ้าปัญหาประจำบ้านฟรอสเตอร์ และแฟรงกี้หลานสาวของมาดามฟรอสเตอร์ ผู้ดูแลความเรียบร้อยของบ้าน วันนี้เราจึงพามารู้จักกับอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญและขาดไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเด็กชายตัวน้อยผมสีน้ำตาลอายุ 8 ขวบ และยังเป็นผู้ที่สร้างบลูขึ้นมา เพื่อเป็นเพื่อนในจินตนาการอีกด้วย เพียงเท่านี้หลายๆคนก็คงพอคาดเดาได้ไม่ยาก ว่าตัวละครที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้คือใคร และตัวละครที่เราพูดถึงอยู่นั้นก็คือแม็กคาซูหรือที่เรารู้จักกันในชื่อแม็กนั่นเอง โดยแม็กนั้นเป็นเด็กที่มีความร่าเริงและสดใส รวมทั้งจะมีความคิดที่ฉลาดและมีเหตุผลมากกว่าเด็กวัยเดียวกันอย่างมาก ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ และแก้ปัญหาให้กับเหล่าเพื่อนในจินตนาการอยู่บ่อยครั้ง ทั้งยังเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องกฎระเบียบและเชื่อฟังผู้อาวุโสกว่าอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นอยู่ตลอดทั้งซีรีส์ และยังทำให้เขานั้นเป็นที่รักของคนที่รู้จักเกือบทุกคน ทั้งเพื่อนในจินตนาการและคนปกติที่ได้รู้จักเขา แต่อย่างไรก็ตามแม็กนั้นก็ยังเป็นแค่เพียงเด็กอายุ 8 ขวบเท่านั้น ทำให้ในบางครั้งเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ และส่วนใหญ่ก็จะถูกชักจูงโดยบลูเพื่อนในจินตนาการของเขาเอง เช่นในซีซั่นที่ 6 ตอนที่ 9 ชื่อตอนว่า Fools and Regulation โดยเรื่องราวในตอนเนี่ยเริ่มต้นที่แฟรงกี้และมิสเตอร์ฮอริแมนเรียกกลุ่มของบลูมาคุยว่าวันนี้จะมีแขกพิเศษมา และจะมีการจัดปาร์ตี้ นั่นทำให้บลูดีใจมากและอยากไปร่วมงาน แต่แฟรงกี้กลับบอกพวกเขาว่านี่เป็นปาร์ตี้ของผู้ใหญ่ และขอความร่วมมือว่าระหว่างปาร์ตี้เนี่ยไม่ให้พวกเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ปาร์ตี้นี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเกิดขึ้น และเมื่อแฟรงกี้ขึ้นมาข้างบนก็ต้องตกใจมาก และรีบบอกให้พวกเขาเนี่ยหยุดเล่นกันเสียงดัง แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็มีเสียงโหวกเวกดังขึ้นอีก เรียกได้ว่าทั้งสองเนี่ยป่วนกันจริงๆ จนเกือบทำไฟไหม้บ้านมาแล้ว จนสุดท้ายเนี่ยแขกในงานก็ดูไม่ค่อยจะประทับใจเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขานั้นดันบริจาคเงินจำนวนมากให้ซะงั้น เพราะเห็นแล้วว่าแฟรงกี้เนี่ยต้องอยู่ต่อสู้กับบลูหนักขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามนะคะบูก็ยังคงถูกลงโทษจากเรื่องวุ่นวายทั้งหมด นอกจากนี้แม็กก็ยังมีความประหลาดอีก 14 อย่าง ก็คือเขาเป็นคนที่ไวต่อน้ำตาลมาก ซึ่งเรื่องราวเนี่ยเริ่มที่แฟรงกี้และมาดามฟรอสเตอร์ออกไปทำธุระข้างนอก และให้มิสเตอร์ฮาริแมนอยู่ดูแลบ้าน พร้อมกำชับไม่ให้จัดปาร์ตี้ แต่ก็อย่างที่ทุกคนเดาได้บลูพยายามแหกกฎข้อนั้นและจัดปาร์ตี้ขึ้นมา โดยให้โคโค่หลอกล่อเฮอริแมนออกไปข้างนอก และเหล่าเพื่อนในจินตนาการเนี่ยก็จัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับชวนแม็กเข้ามา แต่แม็กก็ดูจะสงสัยว่าทำไมมิสเตอร์เฮอริแมนเนี่ยถึงอนุญาตให้บลูจัดปาร์ตี้ ซึ่งมันไม่ปกติมากๆเลย แต่บลูนะครับก็ได้ยื่นลูกอมให้แม็กกิน แต่แม็กก็ไม่ยอมกินพร้อมกับวิ่งหนีไป แต่บลูก็ตามมาและยื่นอมยิ้มกับน้ำอัดลมให้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังคงวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แต่บังเอิญไปชนกับเพื่อนในจินตนาการที่ถือเครื่องดื่มสำหรับปาร์ตี้มาและในนั้นก็มีส่วนผสมของน้ำตาล เมื่อแม็กได้กินมันเข้าไปแค่หยดเดียว ก็ทำให้รูม่านตาของเขาใหญ่ขึ้นและยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว ก่อนจะคลุ้มคลั่งวิ่งไปมาเพื่อหาน้ำตาลมากินเพิ่มอีก แสดงให้เห็นว่าเขานั้นอ่อนไหวกับการกินน้ำตาลมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงเวลาปกติแม็กก็จะเป็นเด็กที่นิสัยดีมากคนหนึ่ง ประวัติครอบครัว สมาชิกในครอบครัวคาซูนั้นมีทั้งหมด 4 คน ประกอบไปด้วยแม็ก เทเรส แม่ของแม็กและบลูเพื่อนในจินตนาการของเขานั่นเอง โดยสมาชิกคนแรกที่เราจะพามารู้จักนั่นก็คือบลูการ์ดคริซี่คาซูหรือที่เรารู้จักกันในชื่อบลูนั่นเอง โดยที่บลูนั้นเป็นเพื่อนในจินตนาการของแม็กที่ถูกสร้างขึ้นมา เมื่อตอนที่แม็กเนี่ยมีอายุเพียง 3 ขวบ เพื่อให้เป็นเพื่อนสนิทของตัวแม็กเอง เพราะเขารู้สึกเสียใจและเหงามากที่จะต้องทิ้งผ้าห่มผืนโปรดไป จึงมีบลูเข้ามาเป็นเพื่อนคลายเหงานั่นเอง และสมาชิกคนที่ 2 ที่จะมาแนะนำก็คือเทเรส พี่ชายของแม็ก แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ เพราะเทเรสนั้นมักกลั่นแกล้งแม็กและบลูอยู่ประจำ สำหรับสมาชิกในครอบครัวคนสุดท้ายก็คือแม่ของแม็ก โดยในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการเอ่ยถึงชื่อของเธอ หรือปรากฏใบหน้าอย่างชัดเจน รู้เพียงว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ของแม็กและเทเรส เกรดเล็กเกรดน้อยพ่อของแม็กไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นหรือถูกกล่าวถึงในซีรีส์เลย ซึ่งนั่นอาจหมายความว่าแม่ของเขานั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงเขากับพี่ชายเพียงลำพัง แม็กมีเพื่อนในจินตนาการอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่าเรด ซึ่งในตอนแรกนั้นเรดเป็นแผนของเทเรสที่จะกำจัดบลู แต่ว่าเรดเนี่ยกลับเป็นเพื่อนในจินตนาการที่นิสัยดีมาก แต่มีพละกำลังที่เยอะเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง และก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของแม็กจากเรื่องบ้านของผองเพื่อนในจินตนาการสำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้เรื่องราวตัวละครตัวไหนในเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย และดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไร